สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการอัปเกรดนะครับโปรแกรม POSPOS นะครับบน Windows นะครับครับก่อนอื่นเลยนะครับ หลังจากเราเปิดโปรแกรมแล้วเนี่ยนะครับ ให้ทำการกรอก username password นะครับ บัญชีผู้ใช้เจ้าของร้านให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมในคลิปวิดีโอนี้ผมจะใช้เป็นทดลองนะครับ บัญชีทดลอง โอเค กดเข้ามา ครับ เมื่อถึงหน้านี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าที่มุมขวาบนนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ จะมีเด้งๆว่า อ่า มีเวอร์ชั่นใหม่นะครับ อ่า แล้วก็ถ้าสังเกตได้ว่ามุมขวาล่างเนี่ย อาจจะเห็นได้ว่ามีเป็นเวอร์ชั่น สามจุดหนึ่งสี่จุดสอง นะครับ โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกดที่มุมขวาบนตรงนี้นะครับ มีเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เมื่อเรากดจะเด้งมาหน้านี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าเวอร์ชันปัจจุบันคือ สามจุดหนึ่งสี่จุดสอง นะครับ แล้วก็มีเวอร์ชันใหม่ล่าสุดคือ สามจุดหนึ่งสี่จุดสาม นะครับ ตรงนี้นะครับให้เรากดดาวน์โหลดได้เลยครับ ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ ให้เราเซฟไว้ที่ตรงตรงที่เดิมของมันตรงนี้ตลอดทุกครั้งในการอัปเดตนะครับ ไม่งั้นจะเกิดปัญหานะครับ ก็ให้กดเซฟไปเลยครับ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งระบบก็จะบอกว่าคุณต้องการติดปิดโปรแกรมเพื่อติดตั้ง POSPOS เวอร์ชันใหม่ใช่หรือไม่นะครับ ตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ ทุกๆการอัปเดตนะครับ เราจะต้องปิดโปรแกรมก่อนนะครับ จึงจะสามารถอัปเดตได้ก็กดยืนยันครับกด yes อ่าก็จะมาที่หน้าการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ตรงนี้ให้เรากด next ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ทำตามผมได้เลย Finish ครับอ่าโปรแกรมก็จะเข้าอัตโนมัตินะครับอ่าจะสังเกตได้ว่ามุมขวาบนนะครับ ไม่มีการแจ้งเตือนแล้วนะครับ แล้วก็ที่มุมขวาล่างนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่งสี่จุดสาม นะครับ เป็นเวอร์ชันปัจจุบันของอ่าณวันที่อัดคลิปนะครับอ่านะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจโปรแกรม POSPOS นะครับหรือว่ามีปัญหานะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท POSPOS นะครับ หรือว่าตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในการสอนการอัปเดตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอขอบคุณครับ สวัสดีครับ